หลายคนบอกว่าเด็ดดอกไม้ สะเทือนถึงดวงดาว การค้นพบชีวิตก็ไม่ได้ต่างจากการเด็ดดอกไม้ ที่มันสะเทือนถึงจักรวาล แต่มันเป็นจักรวาล ที่มันสั่นสะเทือนจากหัวใจของเรา สั่นสะเทือนจากความรู้สึกของจิตวิญญาณ สั่นสะเทือนของ จิตใต้สำนึกที่มันเกิดขึ้นจากความตื่นรู้ ผมรู้สึกกับชีวิตรู้สึกถึงความรับรู้รู้สึกถึงความแน่วแน่ ที่ดวงวิญญาณของผมกำลังสัมผัสกับความรู้สึกของ แสงตะวันที่สาดส่องลงสู่พื้นพิภพ สั่นสะเทือนกับสายฝน ที่มันกำลังโปรยปลาย ลงสู่ ชีวิตและลมหายใจของผม การ ตื่นรู้จักทางจิตวิญญาณ ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ไม่ใช่เรื่องที่เราแค่พูดคุยกันสนุกสนาน ในวงสนทนา แต่การค้นพบชีวิต ในแบบที่เรียบง่ายในแบบที่เป็นตัวของตัวเอง คือความหมายอันลึกซึ้ง ที่ทำให้ผมค้นพบชีวิตและตัวตนของตัวเองอย่างแท้จริง มันคือความรัก อันอุดมสมบูรณ์ ที่ผมกำลังสัมผัสกับ ก้นบึ้งของหัวใจ และนี่คือความปรารถนาอันแรงกล้า ที่ผมจะได้ใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ ตราบจนถึงลมหายใจสุดท้าย ที่ชีวิตของเรา จะได้สัมผัสและรู้สึกอย่างแท้จริง